สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะว่าระหว่าง Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับกับ สองจุดห้า Hybrid ธรรมดามันต่างอะไรกันบ้างนะฮะและตอนนี้เป็นรถมือสองมาจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยราคาต่างกันอยู่ แปดหมื่น นะฮะฟังก์ชันอะไรที่เพิ่มเติมมาบ้างนะครับคุ้มไหมกับเงิน แปดหมื่น ที่จะต้องเสียเพิ่มขึ้นมานะฮะพี่ๆคลิปนี้ผมมาไขข้อข้องใจไปพร้อมๆกันเลยนะฮะพี่ๆเข้ามารับชมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างเงิน แปดหมื่น ที่พี่ต้องเสียเพิ่มคุ้มไหมหรือว่าไม่เสีย แปดหมื่น เพิ่มดีนะครับมารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮ่องเต้ Camry นะครับพี่ๆวันนี้สมชื่อช่องแล้วนะผมจับ Camry ตัวท็อปๆมาให้ได้รับชมกันนะฮะวันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมหยิบยกมาสองคันนะครับมาจอดอยู่ตรงนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้พี่ๆดูนะครับระหว่าง Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ด้านซ้ายมือนะครับกับ Camry สองจุดห้า Hybrid ธรรมดานะครับมีความแตกต่างยังไงกันบ้างระหว่างสองรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาเป็นรถมือสองนะครับ ราคาเนี่ยดิฟกันอยู่นะสองคันนี้ต่างกันอยู่ที่ แปดหมื่น นะฮะพี่ๆมาดูในคลิปนี้ได้เลยว่าเงินที่ต้องเสียเพิ่มไป แปดหมื่น เนี่ยได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างคุ้มไหมกับเงินที่เสียไปนะครับ ขอแจ้งก่อนนะว่าด้านซ้ายมือของผมนะครับคันนี้นะฮะเป็น สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับด้านขวามือของผมเป็น สองจุดห้า Hybrid ธรรมดานะครับพี่ๆมองผิวเผินนะอาจจะแบบโอ้เหมือนกันเลยนะฮะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยสำหรับสองคันนี้ ด้วยบอดี้รูปลักษณ์หน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะ สองจุดห้า Hybrid กับ Hybrid Premium ผมจะแจ้งให้ทราบอย่างนี้นิดนึงนะครับว่า ไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกมีต่างกันจุดเดียวมาดูนะครับเริ่มแรกเลยด้านหน้าของเขาสังเกตง่ายๆนะพี่ๆสำหรับตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ โลโก้ของเขาพี่ๆเห็นไหมฮะตรงนี้จะเหมือนมีการเคลือบมานะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรดาร์ นะครับโลโก้เขาจะเป็นเรดาร์ก็เลยเคลือบมาแบบนี้นะครับตัว สองจุดห้า Hybrid Premium ต่างกันกับตัว สองจุดห้า Hybrid ธรรมดานะครับที่โลโก้จะมาเป็นแบบธรรมดานะครับจะเป็นโลโก้แบบนูนแบบนี้เห็นไหมครับพี่อ่าสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆด้านหน้าประมาณนี้แล้วก็แจ้งนิดนึงคันนี้เนี่ยยังปรับสภาพไม่เสร็จนะพี่ๆดูยังลงน้ำยาอยู่เลยรอขัดสีอยู่นะครับแต่ว่า ผมเห็นวันนี้ช่างเขาหยุดงานกันแล้วมันก็ว่างนะผมก็เลยเออเอาสองคันนี้มารีวิวให้พี่ดูดีกว่าว่า ราคาต่างกัน แปดหมื่น เนี่ยจะได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะฮะเผื่อพี่ๆหลายท่านตัดสินใจไม่ได้นะครับว่า เอาตัวไหนดีอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอเริ่มจาก มาดูคันนี้ก่อนดีกว่าเนาะเรามาดูตัวท็อปสุดกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับน้องเล็กเขานะฮะเพราะว่าคันนี้ราคาจะสูงกว่าอยู่ที่ แปดหมื่น บาทอ่ะแจ้งราคาเลยนะครับ สำหรับคันนี้ <coughs> อ่ะขออภัย สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ ราคาเนี่ย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตั้งขายอยู่ตอนนี้นะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์เนี่ย หนึ่งแสนโลนะครับ ถัดมานะครับ ด้านขวามือ สองจุดห้า Hybrid ธรรมดา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ใกล้ๆกัน แสนนิดๆนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ต่างกัน แปดหมื่น นะครับ สองคันนี้มาดูเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัว Hybrid ก่อน Hybrid Premium ก่อนนะฮะ ตัวล้อเหมือนกัน โครงสร้าง body เท่ากันทุกอย่างเหมือนกัน ไฟหน้าเหมือนกัน มีต่างแค่เรดาร์ที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน พี่ๆช่วยผมสังเกตด้วยเผื่อถ้าผมตกบกพร่องตรงส่วนไหนไปขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วย อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนิดนึง พี่ๆบั้นท้ายเนี่ย สองจุดห้า พรีเมียมนะ เดี๋ยวมาดูตัว สองจุดห้า ธรรมดานะครับ บางท่านอาจจะมองว่า เอ้ย มันมีโครเมียมหรือเปล่าตัวพรีเมียม ไม่ใช่นะครับ ที่เห็นมีโครเมียมมารอบคันของพรีเมียมคันนี้เนี่ย คือเจ้าของเดิมเขาซื้อ part จากโตโยต้านะครับ เขาซื้อ part ชุดแต่งมา มันเลยมีเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับ ปกติ part เดิมจะไม่มีนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อน ผมไม่แน่ใจว่าตอนป้ายแดงซื้อมาเนี่ย น่าจะหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะฮะ เพิ่มเงินเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับชุดแต่งรอบคันของตัวพรีเมียมแบบนี้นะครับ อ่ะ เบื้องต้นเหมือนกันนะฮะ ด้านท้ายทั้งสองคัน ไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะฮะ เหมือนทุกเม็ดเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในดีกว่า เพราะว่าความแตกต่างหลักๆ จะอยู่ด้านในนะครับ จะอยู่เกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องเลยแล้วกันนะฮะ อึ๊บ สักครู่นะครับพี่ๆ หลักๆก็เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างเนาะ ระหว่างสองคันนี้ว่ามันต่างยังไงกันบ้าง พี่ๆช่วยผมสังเกตด้วยนะฮะ แผงประตูนะครับ แผงประตู กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ออโต้ทุกบาน ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า memory seat สองตำแหน่งนะครับ อ่ารถใหม่มากนะครับ เพจยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ อ่ะ เบาะคนขับไฟฟ้าแปดทิศทาง แล้วก็ด้านข้างตรงนี้มีไฟสูงอัตโนมัตินะครับ traction control เปิดฝาท้ายฝาถังน้ำมันต่างๆ พวงมาลัยก็มี cruise control นะครับ cruise control มีมาให้ มี paddle shift มานะครับ paddle shift มีมาไฟหน้าออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็ภายในตกแต่งเป็นลายไม้สีขาวแบบนี้นะครับ คันนี้ที่ดูกันอยู่นะ เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะพี่ๆนะ อ่ะ ขึ้นมาบนตัวรถนิดหนึ่งนะครับ มาดูกันหน่อย ลำโพงนะครับ คันนี้ตัวท็อปสุดแหละ แน่นอนให้มาทุกอย่าง ลำโพงให้มาเป็น เจ บี แอล รอบคันเลยนะครับ เจ บี แอล รอบคันเลย ตัวหน้าจอ touch screen ดีไซน์ตัวคอนโซลกลางเนี่ยสวยมาก แอร์เป็นแบบออโต้สามโซน สามโซนคือโซนไหนบ้าง คู่หน้าและซ้ายขวาแยกอุณหภูมิได้ อีกหนึ่งโซนที่เพิ่มเติมมาคือด้านหลัง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คือด้านหลัง อ่า คอนโซลด้านหน้าภาพรวมสวยงาม น่าใช้มากนะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ด้านบนมีซันรูฟมาเรียบร้อย ซันรูฟ moonroof ได้หมด สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูตรงคอนโซลกลางนี้หน่อยดีกว่านะครับอ่ะขออภัยนะ แก้วเต่าบินผมเองนะครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้นะครับ มีโหมดสปอร์ต normal mode eco mode นะครับ อี วี mode auto brake hold เบรกมือไฟฟ้า และเบาะคู่หน้าเป็นเบาะเย็น นี่ผมนั่งอยู่เบาะเย็นมากนะครับ เบาะแอร์นั่งสบายมาก แล้วก็คันนี้เนี่ยมีในเรื่องของตัว Nano E มาให้นะ ผมขึ้นมาบนตัวรถเนี่ย เมื่อกี้ผมขับสองคันนี้มาเพื่อมาจอดตรงนี้ ที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับสำหรับตัวพรีเมียมเนี่ย คือคุณภาพอากาศภายในรถอะพี่ๆ มันดีกว่านะฮะ มันดีกว่า เวลาสูดหายใจเข้าไปรู้สึกกลิ่นอะไรต่างๆ มันมันรู้สึกเหมือนมัน fresh กว่านะฮะ เพราะว่าคันนี้เขามีระบบ Nano E นะครับ ระบบฟอกอากาศมาให้แล้วภายในตัวรถนะครับ อ่ะให้มาแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆก็ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันนะครับ ให้ดูภาพรวมก่อนประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัว สองจุดห้า Hybrid แล้วเดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันว่าอะไรที่หายไป โอเคไหมครับ อ่ะ ตัวหน้าจอกลางนะครับ จอ ที เอฟ ที ตัวนี้ก็เอาไว้ตั้งค่าอะไรต่างๆ เขาก็ให้มาค่อนข้างจะคล้ายคล้ายกันนะสองคันนะครับ มีระบบความปลอดภัยที่เป็น lane keeping นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชนอันนี้มีมาให้นะครับ แจ้งเตือนออกนอกเลนมีมาให้ <coughs> อ่าขออภัยนะฮะ <coughs> แล้วก็เมื่อกี้อะไรแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ๆนะ อ่ะ แจ้งเตือนออกนอกเลนมีมาให้นะครับ แจ้งเตือนก่อนการชนมีมา Blind Spot อาร์ ซี ที เอ Park Sensor ม่านหลัง อ่ะ มีให้มาประมาณนี้นะครับ มีให้มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งไปดูตัวไฮบริดธรรมดา แล้วก็จะได้ดูด้วยว่าอะไรที่มันหายไปนะครับ มันคุ้มค่าไหมกับเงินที่พี่เสียเพิ่มมา แปดหมื่น เพื่อมาเล่นตัวพรีเมียมคันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังสำหรับคันนี้กันหน่อยนะฮะ ภายในเนี่ยเหมือนกันเลยนะ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ม่านหลังมีมาให้และตามสไตล์ Camry ม่านมือซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังเป็นม่านไฟฟ้านะฮะ เดี๋ยวมาดูผู้โดยสารตอนหลังนิดนึงขออนุญาตขึ้นเลยนะครับอึ๊บ อ่ะ มา เปิดซันรูฟไว้นะฮะ ก็นั่งด้านหลังเนี่ยค่อนข้างโปร่งโล่งสบายนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานด้านหลัง แอร์หลังมีมานะครับ เปิดไฟนิดนึงดีกว่า พี่จะได้มองเห็น แอร์หลังมีมานะครับ แล้วก็ด้านล่างจะสังเกตเห็นว่ามีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สองสล็อตนะครับ ตรงนี้นะอ่ะช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้สองสล็อต แอร์หลังตรงนี้เป็นแอร์โซนสามนะครับ เป็นแอร์โซนสาม ด้านหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับ ไฮไลท์ของตัวพรีเมียมเลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลย เบาะผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับอ่าให้ดูหัวหมอนก่อน แค่หัวหมอนก็กินขาดแล้ว <laughs> นะครับ แค่หัวหมอนก็กินขาดแล้ว และตัวที่พักแขนตัวนี้มี touchpad มาให้ นั่นเป็นไง สวยมากนะครับ แอร์โซนสามคือแอร์ด้านหลัง พี่ๆผู้โดยสารตอนหลังสามารถปรับอุณหภูมิได้สำหรับแอร์หลังนะครับ แล้วก็ควบคุมตัวม่านหลังได้ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนคลื่นวิทยุ เปิดปิดวิทยุตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เบาะคู่หลังเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะผมให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวเบาะหลังเป็นไฟฟ้าก็ผมปรับขึ้นมาก่อน อ่ะ ปรับขึ้นมาสุดแล้วนะครับ ก็จะนั่งประมาณนี้ ปรับขึ้นมาสุด แล้วก็สามารถปรับลงไปได้ แบบนี้นะครับ อ่า ปรับสุดแล้วนะครับ ด้านหลังเบาะไฟฟ้า แล้วก็มี touchpad มาให้แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังก็ประมาณนี้พี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูตัว สองจุดห้า ไฮบริดธรรมดากัน แล้วดูว่าฟังก์ชันอะไรที่มันหายไปบ้างนะครับ คันนี้ผมลืมแจ้งไปเลย มีในเรื่องของ Navigator จี พี เอส มาให้นะครับ คันนี้นะฮะ ตัวหน้าจอมี Navigator มาให้ ไม่แน่ใจตัว สองจุดห้า ไฮบริดมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะ มาเลย อึ๊บ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขอย้ำอีกรอบนึงนะฮะ คันนี้ก็ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสน โลสำหรับคันนี้นะครับ เป็น สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวท็อปสุดนะครับ สุดตารางแล้ว ปรับสภาพอยู่นะครับ ขัดสีอยู่ ผมแอบเอามาให้พี่ได้รับชมกันก่อน อ่ะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูตัว สองจุดห้า Hybrid ธรรมดาบ้างนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาย่อมเยากว่ากัน แปดหมื่น บาท เป็นยังไงบ้างนะฮะ อ่า เดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเวลากัน เพราะว่าภายนอกเหมือนกันทุกอย่างนะครับ อ่ะ ผมเปิดมาแล้วภายในคร่าวๆ พี่ๆมองว่าเหมือนกันไหมนะครับ แผงประตู กระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้ทุกบาน ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า memory seat สองตำแหน่ง เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับตัวพรีเมียมเลย เบาะเหมือนไหมนะครับ เบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางเหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันด้านข้าง อ่ะ เจอและหนึ่งอย่างที่หายไปนะครับ หนึ่งอย่างที่หายไปนั่นก็คือไฟหน้า ไม่ใช่ไฟหน้าสิ ไฟสูงอัตโนมัติตรงนี้หายไป ถ้าพี่ๆไม่ซีเรียสก็มองข้ามไปได้เลยนะครับ Traction Control มีมานะครับ อ่ะ ประมาณนี้เจอและหนึ่งอย่างที่หายไป เดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถติดเครื่องดีกว่า มาค่อยๆ ค่อยๆไล่ไปนะฮะ ดูไปด้วยกันเลยว่ามันมีอะไรต่างกันบ้างสำหรับสองคันนี้ อึ๊บ มาเลยนะครับ เอาพวงมาลัยก่อนเนาะ ระหว่างรอหน้าจอ ที เอฟ ที พวงมาลัยมี cruise control มาเหมือนกันนะฮะ มี cruise control มาเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน Paddle Shift ด้านหลังมีมานะ แต่แอบอยู่นะครับ อ่า Paddle Shift มีมาเท่ากับเหมือนกันนะ ไฟหน้าออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหน้าจอ ที เอฟ ที หน่อย มีฟังก์ชันอะไรที่มันหายไปหรือเปล่านะครับ สักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมกดก่อน อึ๊บ อ่ะ อ่า นี่คืออะไร lane keeping เนาะ อ่า lane keeping มีนะ lane keeping มี park sensor มี blind spot มี อาร์ ซี ที เอ มี แต่ว่าสิ่งที่หายไปผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมดูก่อน สิ่งที่หายไปนั่นเลย ใช่เลยนะครับ ใช่เลยนะฮะ คันนี้แจ้งเตือนก่อนการชนไม่มีนะครับ อ่ะ แจ้งเตือนก่อนการชนไม่มี เนื่องจากว่าตัวโลโก้ด้านหน้ามันไม่ใช่เรดาร์นั่นเองนะครับ อ่ะ เจอแล้วนะอย่างที่สองที่หายไป มาดูตัวหน้าจอกันหน่อยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าตัวหน้าจอเนี่ยจะเล็กลงหรือเปล่า เล็กลงไหมพี่ๆ ลองดูนะฮะ แล้วก็สิ่งที่สามที่หายไปคือไม่มี Navigator ไม่มี จี พี เอส นะครับสำหรับคันนี้ Air Auto เป็น Dual Channel นะครับ ไม่มีโซนสามเหมือนคันตัวพรีเมียม โซนสามคือด้านหลังไม่มีไม่มีอุณหภูมิแอร์นะครับ ไม่สามารถปรับแยกได้ก็ปรับได้แค่สองโซน แต่ว่าแอร์หลังยังคงมีมาให้นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับ อ่ะ แอร์อุณหภูมิแอร์โซนสามหายไปนะครับ มาดูกันต่อตรงนี้ Eco Mode Normal Mode Sport Mode อี วี Mode Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ สิ่งที่หายไปต่อมา เบาะแอร์เบาะเย็นหายไปแล้ว ไม่มีเบาะเย็นๆแล้วสำหรับคันนี้นะครับ ภาพรวมด้านหน้าเหมือนกันนะฮะ ด้านบนก็ยังคงมีตัวซันรูฟมาให้อยู่นะครับซันรูฟมีมาให้ moonroof มีมาให้แบบนี้ แล้วก็เหมือนกันเลยนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอ่ะประมาณนี้สำหรับด้านหน้าก็หายไปพอสมควรนะ แล้วก็คันนี้แอร์ก็มี nanoe เหมือนกันนะอ่ามีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเครื่องเสียงที่เป็น เจ บี แอล คันนี้ไม่มีนะครับพี่ๆ ไม่ใช่ เจ บี แอล หายไปแล้ว แต่ทำไมผมรู้สึกว่า nanoe ของคันพรีเมียมเนี่ยมันสดชื่นบริสุทธิ์กว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ หรือว่าผมไม่ได้เปิดหรือเปล่า แต่มีมาให้เหมือนกันอ่ะมีมาให้เหมือนกันตรงนี้ขาดแค่ลำโพง เจ บี แอล นะครับ หายไปประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ว่ามีอะไรหายไปอีกนะครับต่างกัน แปดหมื่น พี่ๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ สิ่งที่หายไปก็จะประมาณนี้นะฮะ ด้านหลังภาพรวมเหมือนกัน space อะไรต่างๆ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันด้านหลัง แอร์หลังมีมานะครับ ตัวเสียบ ยู เอส บี สอง สล็อตมีมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้อึ๊บอ่ะหายไปแล้วนะครับ ตัว touchpad ตัว touchpad ตรงนี้หายไปแล้วพี่ๆ ไม่สามารถควบคุมอะไรต่างๆ จากด้านหลังได้นะครับ แล้วก็ตัวหัวหมอนที่เปลี่ยนไปนะครับ เบาะหลังไม่ใช่ไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นเบาะแบบ fix มาเลยแบบนี้ไม่สามารถปรับได้นะครับอ่ะก็สิ่งที่หายไปประมาณนี้นะฮะสิ่งที่หายไปประมาณนี้ภาพรวมยังคงเหมือนกัน ภายนอกก็ใกล้เคียงกันนะครับ ต่างกัน แปดหมื่น พี่ๆก็น่าจะผมเชื่อว่าน่าจะช่วยพี่ๆได้หลายท่านแหละนะฮะช่วยในเรื่องการตัดสินใจนะครับอ่ะมาเดี๋ยวผมขอสรุป แล้วก็จะขอออกความเห็นส่วนตัวด้วยนิดนึงนะฮะอดใจไม่ไหวนะครับมาขอสรุปนะฮะสำหรับด้านซ้ายมือของผมตรงนี้ที่เราไปดูกันเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับด้านขวามือเป็น สองจุดห้า Hybrid ธรรมดา หลักๆที่ผมเจอสิ่งที่แตกต่างกันนะครับนั่นก็คือถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยเรดาร์จะหายไปนะครับไม่มีแจ้งเตือนก่อนการชน นะฮะเรดาร์ด้านหน้าหายไปไม่มีเบาะเย็นคู่หน้าหายไปแล้วไม่มี navigator ที่มาจากโรงงาน เบาะหลังปรับไฟฟ้าไม่ได้ไม่สามารถควบคุมอะไรต่างๆผ่านเบาะหลังได้อ่ะสิ่งที่หายไปน่าจะประมาณนี้นะ คร่าวๆพี่ๆคิดว่า แปดหมื่น คุ้มไหมที่จะเพิ่มมาเป็นตัวพรีเมียมแล้วได้ฟังก์ชันเพิ่มเติมมาประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าคุ้ม <laughs> ส่วนตัวผมมองว่าคุ้มเพราะว่า แปดหมื่น เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีคนขับรถเราเป็นผู้โดยสารตอนหลังบ่อยๆนั่งหลังบ่อยๆก็คุ้มค่าที่จะได้เบาะหลังไฟฟ้ามานะฮะมันเดินทางไกลก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนขับ ตัวพรีเมียมมันก็ยังได้ในเรื่องของเบาะเย็นมานั่งสบายมากผมนั่งผมยังติดใจเลยนะครับฝากพี่ๆเอาไว้ด้วย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับกับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟังก์ชันต่างๆก็เปรียบเทียบให้ดูแล้วว่าต่างกันประมาณไหนนะครับพี่ๆลองตัดสินใจกันดูนะฮะเผื่อถูกใจพี่ๆคนไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้สองคันนี้ยังว่างอยู่นะครับติดต่อมาหาผมเต้ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากพี่ๆกดติดตามช่องไว้ด้วยเดี๋ยวมีเรื่องอะไรที่มันสมควรจะอัปเดตหรือว่าเอามาเปรียบเทียบกันแบบนี้ไขข้อข้องใจผมจะมาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยถ้าถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะฮะมาถ่ายคลิปรีวิวให้พี่ได้เลือกได้ตัดสินใจกันแบบนี้นะครับก็วันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ